เอาละครับพรีเมียร์ลีกนัดแรกของฤดูกาลกำลังจะเปิดฉากขึ้นแล้วนะครับ ในค่ำคืนนี้ เวลาตีสองนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ อาร์เซนอลบุกไปเยือน ปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ ผมบอกได้เลยว่าคืนนี้แฟนอาร์เซนอลไม่ผิดหวังแน่นอน ด้วยความมั่นใจและขุมกำลังที่ลงตัวมากๆของอาร์เซนอลทั้งกาเบรียล เฆซุส มาร์ติน โอเดการ์ด มาร์ติเนลลี่ หรือบูกาโยซาก้า แนวรุกพวกนี้พร้อมถล่มประตูคริสตัลพาเลซแน่นอน ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันเป็นการเสมอ สาม ครั้ง อาร์เซนอลชนะ หนึ่ง ครั้ง และคริสตัลพาเลซชนะ หนึ่ง ครั้ง ในเดือนเมษาที่ผ่านมานี่เองเป็นการที่คริสตัลพาเลซเอาชนะอาร์เซนอลได้ สาม ประตูต่อศูนย์ แต่ว่าด้วยฟอร์มในตอนนี้ช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมานี้ เป็นอาร์เซนอลที่เหนือกว่าแน่นอน โดยเฉพาะความร้อนแรงของกาเบรียล เฆซุสที่คริสตัลพาเลซต้องเหนื่อยใจแน่ในคืนนี้ ก็ต้องรอดูกันครับว่าฟอร์มเทพของอาร์เซนอลในช่วงปรีซีซั่นกับการแข่งขันจริงในพรีเมียร์ลีกที่เปิดฉากขึ้นในคืนนี้ จะทำได้อย่างที่เคยทำได้ในปรีซีซั่นหรือเปล่า ก็มารอดูครับ ถือว่าอาร์เซนอลเป็นอีกหนึ่งทีมในฤดูกาลนี้ที่ น่าจับตามองเลยทีเดียว กับการทำทีมของมิเกลอาร์เตต้า คืนนี้รู้กันครับ